เปลี่ยนหลอด LED แทนของเก่าที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเพราะซื้อมาผิดรุ่นหรือตั้งใจซื้อมาเพื่อจะเปลี่ยน หรือด้วยเหตุผลอื่นๆก็ตาม สามารถทำได้มาชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟ LED ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งทางเจ้าของเขาซื้อมานะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าของเดิม ของเดิมจะเป็นขนาด สี่ นิ้ว แต่ว่าที่ซื้อมาเนี่ย เป็นขนาด ห้า นิ้วนะครับ ตรงนี้ทางเจ้าของเขาตั้งใจซื้อมาเพื่อจะเปลี่ยนที่มีขนาดใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ หรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่บ้าน มีโคมไฟในลักษณะนี้อยู่ แต่เป็นขนาดเล็กกว่าแล้วเราซื้อมาผิดรุ่น หรือใครก็ตามที่ตั้งใจจะเปลี่ยน ซึ่งตัวโคมที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ มันจะไม่สามารถใส่ได้กับของเดิมนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการดัดแปลงหรือว่าต้องเจาะเพิ่มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเลยครับ ไม่ยาก ครับก็เป็นหลอดไฟหลอดนี้นะครับ เป็นโคมไฟ LED ทรงสี่เหลี่ยมนะครับสองหลอดที่จะทำการเปลี่ยนนะ อันดับแรกคือขึ้นไปถอดก่อนนะครับ นี่ คือห้องนี้ตรงนี้ค่อนข้างมืดนะ ผมไม่ได้ตัดไฟนะครับ แต่ก็เราเอาไม่ได้ ต่อจ้ำสายหรือจับสายอะไรนะครับ ก็ถอดมาโคมมาก่อน มาดูลักษณะของโคมก่อนนะครับ นี่ไอ้ตัวนี้คือมันเป็นสปริงล็อกอัตโนมัตินะ นี่ก็ดึงออกมาได้เลยครับ ดึงมาก่อนนะ นี่ ผมดึงออกมาก่อน เดี๋ยวเรามาดูลักษณะโคมอ่ะโคมตัวนี้นะครับ มันเป็น เป็นชุดวงจร driver ของมันอยู่แล้วนะ นี่นะครับ เป็นชุดจ่ายไฟของมัน ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวดูนะ อืม ด้านบนเพดานเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือสายเปลือยไว้เลยนะ เขาก็เดินท่อไว้อยู่แต่ว่าท่ออ่อนตรงนี้นะครับ เขาไม่ได้ ต่อมาถึงตรงหลอดไฟนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะ นี่ โอเค ตรงนี้นะครับ ทีนี้ดูนะ ตรงนี้มันมีปลั๊กเสียบมันอยู่ นี่ นี่ครับ เป็นปลั๊กเสียบของมัน เดี๋ยวเราถอดปลั๊กเสียบออก นะครับผม ถอดออกเลย นี่ เมื่อถอดปลั๊กเสียบออก ตรงนี้ก็เป็นชุด วงจร driver นะ ทีนี้นะครับ จุดต่อสายนี่เดี๋ยวเราค่อยตัดไฟอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาเทียบขนาดกันก่อน มาดู อ่า นี่เป็นหลอดไฟของเดิมนะครับ เป็นขนาดสี่นิ้วครับ เอ่อ ซึ่งหลอดไฟของใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นขนาดห้านิ้วนะครับ เนี่ยมันจะใหญ่กว่ากันไปหนึ่งนิ้วประมาณนะ แล้วแล้วก็ลักษณะในการติดตั้งนะครับสำหรับโคมเดิมเนี่ยช่องที่เขาเจาะมันจะต้องเจาะขอบขอบในตรงนี้นะนี่นะครับตรงนี้จะเป็นเอ่อเป็นปีกที่ว่าสวมเข้าไปนะครับสำหรับปิดตัวเพดานนั่นเอง เพราะฉะนั้น จุดที่เราจะต้องเจาะเจาะก็คือว่าขอบตรงนี้นะครับขอบโคมตรงนี้นะนี่นะ ประมาณนี้ซึ่งต้องเจาะเพิ่มนะครับ เราก็เอาโคมตัวเนี้ยเนี่ยสี่นิ้วนะครับลองวัดขนาดดูนะเพราะฉะนั้นเอาสามารถเอาโคมตัวนี้ทาบได้เลยนะครับ เนี่ย ทาบแล้วก็เจาะตามนี้ได้เลยนะเพื่อให้ขนาด มันเท่ากับตัวโคมตัวใหม่นั่นเองโอเคเดี๋ยวเรา
ครับผมนี่นะผมเอาโคม ตัวเก่าเลยนะครับมันเป็นโคม วัดขนาดแล้วเท่ากับขอบในพอดีนะผมก็จะเนี่ยทาบนะครับ สำรวจดูก่อนนะครับใช้มือสำรวจดูว่ามันติดโครง C-line อะไรหรือไม่นะครับเนี่ยตรงนี้ ฝั่งนี้คือตำแหน่ง C-line เลยนะนะครับไม่สามารถเจาะไปได้เลยนะก็คือว่าขยายไปด้านนี้นะครับเนี่ยนะฝั่งนี้ เนี่ย สามด้านฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ผมก็ใช้เลื่อยเลยนะมันเป็นแผ่นยิปซัมครับ นี่หน่อยนะ นี่ นี่ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วครับผม ครับผมตัวนี้ก็เมื่อเจาะรูไปแล้วนะครับ ก็ลองเอาไอ้ตัวโคมตัวนี้นะมาทาบดูนะครับอันนี้เป็นโคมเก่านะซึ่ง ห้านิ้วพอดีนะครับนี่นะแบบนี้ก็แสดงว่า ได้ นะครับก็ถ้ามันฟิตหน่อยอาจจะใช้คัตเตอร์แต่งขอบหน่อยนะครับและที่สำคัญคือตรงนี้นะครับผมจะทำร่องบากไว้ตรงนี้หน่อยเพื่อหลบตัวสปริงนะครับก็มันก็จะมี สปริงมันคือมันเหมือนจะ ใหญ่ออกมาจากตัวโคมหน่อยนะครับก็ทำหลบไว้หน่อยนะครับเวลาใส่โคมจะได้ง่ายนี่ ครับผมก็สำหรับ โคมไฟหรือว่าหลอดไฟ LED ตัวใหม่ที่ซื้อมาตรงนี้นะครับ ต่อง่ายมากเลยสังเกตว่า จะมีสายไฟต่อมาจากหลอดไฟตรงนี้แล้วก็เข้าชุดวงจร driver ตรงนี้ไม่มีจุดต่ออะไรเลยนะแล้วที่สำคัญคือตรงนี้นะครับนี่มันเป็นตัว connector แบบ กดสปริงอัตโนมัตินะครับล็อกอัตโนมัติเนี่ยนะครับ เอ่อเวลาเราจะต่อสายคือกดตรงนี้แล้วก็เสียบสายเข้าไปแล้วก็ปล่อยมันก็จะล็อกอัตโนมัติได้เลยไม่ต้องมีการขันสกรูอะไรเลยนะ ก็จะง่ายนะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อเลยนี่
เมื่อมั่นใจว่าเราเจาะรูตรงนี้โอเคแล้วนะครับก็ดึงสายไฟมาเลย นะ นี่ เราก็ตัดชุดวงจร driver ตรงนี้ออกนะครับนี่ต้องตัดไฟด้วยนะเพื่อความปลอดภัยครับผม ต่อทีละเส้นครับตัดออกมาก่อนนะนี่
เมื่อเราปอกสายไฟเสร็จแล้วนะครับ ก็คือสายแดงนี่คือมันเป็นสายลายนะครับ ความจริงเอาเข้าเส้นไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าโคมตัวนี้เขากำหนดมานะครับ แอล เอ็น เราก็เอาเข้าให้ตรงตำแหน่งเขาเท่านั้นเองนะครับนี่นะเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เสียบเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะ แดงเข้าตำแหน่ง L สีขาวเสียบเข้าไปเลยครับ เห็นไหมมันก็จะล็อกอัตโนมัติ เวลาถ้าเราต้องการถอดสายก็คือกดตรงนี้ครับ กดตรงขั้วนี่แหละ เห็นนะกดเราก็ดึงออกได้เลย แต่เวลาเสียบก็คือเสียบไปเลย มันเป็นสปริงล็อกอัตโนมัติ เท่านี้เองครับนี่ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ก็ตามนี้เลยนะ สปริงตรงนี้ครับ มันจะ เห็นไหมสังเกตสปริงนี่คือมันจะล็อกอัตโนมัตินี่นะ ให้เรา ดันสปริงขึ้นแบบนี้นะครับ ดันขึ้นเลยเอามือดันขึ้น ก็ระวังมันดีดมือนะครับ ก็ นี่ เนี่ยนะประมาณนี้ก่อนนะ เอาสปริงขึ้น ยืดสปริงขึ้นให้แนวตั้งตรงนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่นี่เห็นไหมประมาณนี้นะ ให้มันโผล่ขึ้นไป สอดเข้าไปด้านข้างครับเนี่ย สังเกตมือผมนะ สอดเข้าไปด้านข้างครับผม นี่แล้วก็ เราก็ดัน ขึ้นไปเท่านั้นเองนะ มันมันก็จะพยายามดีดตัวเข้าหาตัวเพดานนะครับดูนะผมปล่อยมือปุ๊บแล้วก็ใช้มือกดขึ้นอีกนิดนึง โอเคเห็นไหมครับ ตอนนี้ นะครับ คือมันจะแนบสนิทกับตัวเพดาน พอดีเลยนะครับนี่นะประมาณนี้ เรียบร้อยครับสำหรับโคมนี้ก็
ต่อ
ต่อด้วยโคมนี้เลยนะ ทีนี้ก็เมื่อเราเจาะรูให้พอดีแล้วนะครับวงจร driver ตัดออกนะครับ ก็ตัดเลยครับ โอเค นี่ เดิมนะครับก็สีแดง แดงเข้าลายนะครับ หนึ่งลายตรงนี้ เสียบเข้าไปเลย ล็อกเรียบร้อยครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะนี่ครับดันสปริงขึ้นเลย ดันสปริงขึ้นแบบนี้ เอาเข้าทีละข้างก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้แล้วก็ใช้มือค่อยๆดัน อ่ะ นี่ นะมันเข้าฝั่งนี้แล้วนะครับ ก็ปล่อยมือเลยนะมันก็จะพยายาม สปริงตัวนั้นมันจะพยายามดันของมันขึ้นอยู่แล้วครับปล่อยมือนี่เห็นไหม เรียบร้อยครับ ในการเปลี่ยนโคม นะถอยจำสายนะ เดี๋ยวลองเทสดูก่อนครับลองเปิดสวิตช์เลยนะ ผมกดสวิตช์เปิดไฟเลยนะ นี่ โอเคนะครับนะสว่างมากเลย หลอดนี้ขนาดกำลังวัตต์ เก้า วัตต์ นะครับ เป็นของ LAMTAN นะ เก้า วัตต์ ขนาด ห้า นิ้วครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผมก็สำหรับการเปลี่ยนโคม LED ทรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยมันเป็นขนาด สี่ นิ้ว ตรงนี้ซื้อมาขนาด ห้า นิ้วนะครับ ไม่ว่าจะซื้อผิดรุ่นหรือว่าตั้งใจที่จะเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเอามาแทนกับหลอดเดิมเนี่ยสามารถทำได้ ดูคลิปนี้เป็นแนวทางเบื้องต้นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคน ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สว่างมากเลย